สั่งบาร์บีคิวมากินที่บ้าน
ก่อนได้เยอะกว่านี้อีกถุงใหญ่นี่ถุงเล็ก
มีหม้อมาพร้อม หม้อสองชุดเหรอ
ก็
อย่างดีสองวง
นี่นะก้อนไม่เฉลี่ยเลยนะ
บาร์บีคิว
หม้อก็ห้อยอยู่ข้างตู้เย็นไงฝน
กำลังจัดแจงกัน วันนี้ก็ไหว้พระมาวัดสาขา
เป็นวัดสาขาเลย
บางขุนเทียนชายทะเล ข้ามสะพานไปก็เป็นเขตสมุทรปราการ
ขึ้นไปไหน
ไว้ไหน
อะไร
ก็อยู่รวมกันหมด
เอออยู่รวมกันหมดเลยนี่น้ำ
เริ่มลงมือแล้ว วันนี้มาครบหน้าครบตา มีความสุขมากวันนี้
มีอีกนะตะเกียบ
พอไหมพอไหมไม่พอซื้อกันอีก ไม่น่าพอหรอก
ครบครอบครัวใหญ่ครับผม
วันนี้ครบไว้ครบองค์ประชุมเลย
ผมรุ่งเรือง
ไม่พอคนหนูกินคนหนูไม่นะ
มันโดนปุ่มเนี่ยมันโดนตรงเนี้ยใครไปตัดนะ
ไม่ไฟมันร้อนเกินไปมันรับไม่ได้
บอกว่ามันต้องใช้สองอัน
มันตัดเองไง
ผลผลิตของผมรุ่งเรืองนะนี่กิ่งก้านสาขา
โอ้ดีใจ
ถอดให้หมด
ผลผลิต
มันยาว
เรื่อง
นี่แหละ
ต้นดีใจ
ผลผลิตผมรุ่งเรือง ออกกิ่งก้านสาขามาเห็นไหมเนี่ย
ผลผลิต
เป็นแขนงออกมา
กระทงกระเทียมพริกมาเยอะ
เริ่มต้นลงมือแล้วบาร์บีคิวสั่งมากินที่บ้าน
อะไรลูก
กลับบ้านเหรอลูก
ไอ้ปรุงเลยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกกินด้วย
จำได้ไหม2 ปี 2 ปีกว่าก่อนหน้านั้น3 ปีของวันเกิดคืออะไรจำได้เปล่า
สั่งมากินที่บ้าน
เบ้เอทุ่มหนึ่งเมืองทองกับ
มะนาวกับ
หนองบัวด้วย
เริ่มลงมือกันแล้ว
จะมาดีไม่เปิดว่ะ
เอมีชลบุรีนะเอ6 โมงอ่ะ
จัดให้
เปิดดิ
ตะเกียบมันติดกันอย่างนี้เหรอ
แม่ก็ไม่หยิบไม่หยิบก่อน
หักสิ
ไม่ใช่แม่ก็แกะสองอันนี่
นี่ใหญ่อะทุกคนใช้ผิดเลยต้องหักอย่างนี้
เหรอ
มันจะคีบได้เหรอเนี่ยนี่เห็นไหมมีสองคู่
น่าคูสองอันเลยฝั่งมันเปียกหมดแล้วข้างหม้อ
ทำอะไร
ก็พี่โอใส่น้ำเยอะ
โอ้ยนี่แหละแม่บอกว่า
เอาอะไรลูก
เยอะเกิน
ครับผม
โอ้กินหมูไหมว่าหยิบหมูให้กิน
เหมือนที่ถอนฟัน
สุกนะหมู
มีเบคอนไหมอ่ะ
มีลูกอันนี้
ค้าอย่าง
นี่ไงเบคอน
นี่แข็งอ่ะ
เดี๋ยวเอาหมู วางให้หน่อยเขาได้ฉีกหมู
ย่าลงเบคอนให้
เขาเหรอไหนอ่ะเสือเหรอ
นี่ไงเบคอน
เสือ
แต่มันแข็งอ่ะไม่ได้ออก
ขอน้ำจิ้ม
เพิ่งจะออกมาตอนมานี่
นี่น้ำจิ้มไปเลยที่ไป
เริ่มลงมือแล้ว
โอ้พี่โอก็ฉีกหน่อยก็ได้ไหม
เขากินหรือเปล่า
ก็มีคีบ
เขาบอกกิน
เขาบอกเขาจะกินหมูเหรอโอ้เรากินข้าวไปเมื่อกี้นะ
ตำใส่ถ้วยเล็กไปแล้ว
เออก็เห็นคนเยอะเขาก็อยากกิน
กินแล้ว
นี่แม่พ่อของเราเอามาให้
ไม่เปล่า
ใส่นี่
แอบนะจ๊ะ
เนี่ยของกระเทียม
โอ้เทโลนำแล้วครับ
เออก็มีเทโล
เอแอบ
แล้วนี่ไงหมูเอามากินดิ
กินหมูไหม
ล็อกดีไหมอ่ะห้องหมา
ลงแล้ว ไม่ใช่ออกไปมันวิ่งไปไหนไม่รู้
ไปลูกมา
ออกไปมาผมเนี่ยคู่นี้เดี๋ยวพร้อมกันเลยเพราะว่า
ป๋าขอจานแล้วหน่อยป๋าหยิบจานหมูลงหน่อย
เลี้ยงวันนี้แหละเลี้ยงพ่อปู่
เฮ้ย
เลี้ยงข้าวโพดนี่แกเนี่ยแต่แม่ใส่นี่ให้
ถือเป็นไหม
เสือแต่เป่าก่อนเสือถือเป็นอ่ะรู้แล้ว
ถือเป็น
อ้าวไม่มีอันนี้อ๋อ
ถืออย่างนี้จับ
พี่เอ้ยนี่นะไม่กล้าทำตัวนะ
เดี๋ยวเพิ่งร้อน
ร้อนเป่าก่อนฉีกให้มันก่อนดิ
เสียถือเป็น
มันจะกี้
เที่ยวร้อนกี่
หมูของใคร
เสีย
เดี๋ยวโอเคครับติ้ง
ตอนแรก
โอเค
เล่นน้ำตึมเลย ไปก็นึกว่าแบบจะเข้าเขาไม่ได้
ไปถึงฮัลโหล
ขอเห็น
เชื่อ
เนี่ยคนเราเขาเป็นแบบไม่รู้เลย
ไอเด็กมาเตอร์บอกว่า
กินก่อนอย่าพูดสิครับ
อร่อย
ไอเด็กฮัลโหลไอเด็กคนนั้นสวัสดี เด็กบ้านรวย
ใช่ไหมบ้านรวยเต้นใช่ไหม
เด็กบ้านรวย
ตรงถ้วยไง
บ้านรวยตรงข้ามสระว่ายน้ำอ่ะ
กินหมู
สองชุดสองหม้อ
ครับวันนี้กินที่บ้านสุขใจกว่าครับผม สุขใจนี่คือคลิปที่2จากหลังจากกลับจากวัดสาขามานะครับ
ครับ
โอ้ย
อันนี้
จะเป็นแอดมินให้คุณพงษ์ channel ครับ
โอ้สองมือมาด้วย
กินใช่ไหม
จะเอาที่ไม่มีมันเยอะ
วันนี้
เปิดไฟข้างในไม่ได้
วัดสองศูนย์อ่ะพี่โอเปิดได้ไม่เปิดอ่ะ
โอ้สองมือแล้วก็
เอ้า
ไม่มี
เปิดเลย
ไม่เห็นหรอก
ต้องเปิดประตู เปิดประตูดิแล้วเปิดไฟให้น้อง
อย่าเปิด
กินบ่
กินหมู
หยองเหรอ
นี่นะเสือแม่ทำให้เราเนี่ย
ยูชอบไหม
หมดแล้วเหรอ
เสือ
ปีหนึ่งยังมีสักครั้งหนึ่งมีความสุขมาก
ยูชอบไหม
อยู่คนละมุม
ปู
ยูชอบได้ไหม
อืมหนอน
เขาอยู่โลกส่วนตัวเขาอยู่ตอนนี้
อยู่ไรนิด
กากบาทไม่มี
ดูหมาเนี่ยมาเล่าไหมเนี่ย
ไปดูหมาไหน
ก็รู้ชอบบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้กดกากบาทกากบาทไม่มี
บอกมาแล้วแป๊บนึง
ถามย่าย่าย่าไอพี่ทำได้อะไรอ่ะภูมิไม่เกิน3 ทุ่มนะภูมินะ
ก็อีบอกว่า
รีบกิน
ไอพี่ทำได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยน้องหน่อย
อีเมลเปล่าจำอีเมลไม่ได้เปล่าต้องเข้าผมว่าต้อง
อร่อย
ต่อยโก
อร่อย
อร่อยจริงไหม ต้องเป็นให้ผมมาทำของห่อ
พิมพ์นี้พีมันกันเรียบร้อย เป็นบางคน
อร่อยมาก
เหลือเป็นบางคน
คิดว่ากินได้หมดคิดว่ากินเนื้อห่อเนี่ยมันกลับจะไปซีพีเลย
อร่อยบาร์บีคิว สั่งมาทำกินที่บ้าน สั่งสำเร็จรูปมา ทางนนท์ก็เสาหยอ ลูกสาวคนเล็ก
น้องสุโธหนองบัวได้เอกูบอกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว ที่โป
เปล่า
อันนี้เป็นเศษ
แรกอ่ะครับถ่ายหลบแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่เอาที่ซับก่อน
จะไปไหน
ใช่อยู่นอกลูก
ไม่ไปไม่แน่นอน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
โอ้ยของปูดกุ้งเลย
Happy birthday Happy birthday
เป่าทั้งคู่เลย
Happy birthday to you.
อธิษฐาน
อ้าวพี่เสือเป่าพี่เสือเร็ว
เป่าปูเร็ว
เอาเร็วเสือ
ไอ้นี่เป่าอยู่ตรงนี้เป่าไม่ถึง
อลิสเป่าหน่อยอลิสเป่าหน่อย
นี่เป่าแล้วคู่
โอ้ยตบมือตบมือตบมือโอ้รู้ด้วยว่าต้องตบมือรู้ด้วย
ไปดมเค้กทำไมหรอ
มันชอบดมแม่ไอ้เสือมันชอบดม
Happy birthday to you
เสร็จแล้วก็กลับ
ตบมือตบมือตบมือเอ้ย
การกินเลี้ยงก็มีวันเลิกลา
จุ๊บแล้วจุ๊บแล้ว
นั่นตายแล้วตายแล้วโอ้ย
EP 2นี้ก็เนี่ย
ไม่ได้เนี่ยหลุดเข้าคอหมาแล้วเนี่ย
ว่า
โอ้หนักเหลือเกินครับผม รอชมคลิปต่อไปสำหรับวันเกิดหลายหลายคนในเดือนตุลาคมนะครับ
สำหรับคลิปนี้
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
พี่ละพัฒน์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่นภัสไปวางหน้าบ้านเร็ว
ใจไม่ไปยังไงแล้วเนี่ย
ไม่บันไดนี่ไงแม่
อีอ้วน
20,000 บาทหมา
อืม